บัดนี้วันที่ สิบแปด เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ สี่สิบหก ที่ข้าพเจ้า นายอติเทพ ภูคองนาค เฟซบุ๊กอติเทพ รหัส สองสองเก้า ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรตุอาตาคัจจันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสังฆโมกทัง สกขิกามิจรุเปสิริข ระตะเตจันทริเขวิมานี ทิเประเทจคามิตรุวนะขะ หเนเคหะวัตถุมหิเขเต กุมภาเจนยุตเทวาชลทะวิสมเยยังขพันธนาคาทัน ติทันตาสันติเกยังมุนิวระจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมสวนกาโลอยัมปทันตา สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ห้า บทสวดไตรสมณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสกเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมากตาภิกขุสังเคนะปสิทธิปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพหิวะอรหันเตหิทัสสหิกโลกธาตุหิเทวตาเยปุยนะสนิเปตาหุติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ กตโขจตุนังสุทวัทสากายิกานังเทวานังเอตัสสะโหสิอายังโขภควาสกเกสุวิหารติกปิลวัตถุ มหิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสิทธิปัจจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตา เยปุญเยนะสนิเปตาโหติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยานุนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกมิยามะ อุปสังกมิตวาภควันโตสันติเกปัจจกคาถาภาเสยามาติอัตโคตาเทวตาเสยธาปินะมาภลวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปสาเอย ปสาลิตังวาทหังสัมมิเชวะเยวมิวะสุทวา เฮสุเทเวสุอัตระหิตาภควันโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตัง ทิตาโขเอกาตถา วตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังบาสิมหาสมโยปวัตสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตตัมหาอิมังสตัมมังทักขิตาเยวะอปาราชิตสังคันติอัตโคปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอปาสิตตระภิกขโวสมาคตะหังสุจิตตังอนัตโตอุชุกมังกังสุสารถีวะเนตานิคะเนตวะอินทรานิรักขันติปฏิตติ อัตโคปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเชตวาคีลังเชตวาปริคังอินทคีลังโอหะจะเนชาเตจรินตาสุวานิมาลาจักขุมาตาสุทันตาสุสุนาคาติ อัตโคปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตะ เสนเตขมิสันติอปายภูมิงปะหายะ มนุสังเทหังเทวกายังปุปริปุเรนสันติติอัตโคภควาภิกขุอามันเตสิเยพุญเยนะภิกขเวสถิ ทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปริตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังฆจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมายวะเทวตาสนิปริตาอเหสุงเสยธาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมายวะเทวตาสนิปริตาภวิสันติเสยธาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิติยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเตทิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนันทสัตุกัง งานสิกโรธภาพิสามิติเอวัมภวันติโหเตภิกขุภควันโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยถากุมภาตถิสทิสา เยสิตาสิริขปรังปหิตตาสมาหตา ปุถุสิหาวลิสลินาโลมหังสาภิสัมพุโนโอตคามะ นัสสาสุทาวิปัสสนมาวิลาเพียนโยปจจัยสเตยตวาวนีกปิลวัตเวตโตอมตยิสถาสาวเกสัสเนละเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปตาระหุยานังอทนุสานมัทสานังอเปเกสัสสมัสสคุงสหสังอัตสตริงชตังเอเกสหัสสานังอมนุสานมัทักสุงอเปเกรันตมัทักขุงทิชา ยาสภาวุชาอหุงตัญจะสพังอภิญญายะววิขิตวานัจจขุมาตโตอมตยิสถาสาวเกสัสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว ยิวุหังกิติยิสามิคิราหิอนุปสุโส สัตตสหสายวะยะขากุมภากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทมานะภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกสหสาหิมะวตายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทมานะภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาตาคิลาเสตหสายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทมานะภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิจิเตโสรสสหสายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทมานะภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง วิสามิตาปัจจสตายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทมานะภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชกหิโกเวปุลสะวินิสนังพิญโยนังสตะหัสสังยะขานังปะยิรุปาสติกุมพิโรราชกหิโกเว โสปะคาสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทัตตารโทปสาสติ อันธปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตาปิตัสสะภะโวอินทมานามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทมานะภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุโหตปสาสติกุมภาธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตปิตัสสะภะโวอินทมานามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทมานะภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิม อันจติสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตัสสะภะโวอินทมานามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทมานะภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง อุตรัญจติสังราชากุเวโรตปสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตัสสะภะโวอินทมานามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทมานะภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง ปุริมาทิสังทัตตารโถทักขินีนวิโรหโกปัจฉิเมนวิโรปโขกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรติมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทธลมนะอทังสุวเนกปิโรตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวชนิสาสถา มายากุเทนตุเวนเทนตุวิทูจวิทุโตสหจันท นุกาลมะเสโทจะกินุทันทุนิทันทุจะปมาโนโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตลิ จิตเสโนจะคันทโพมโนราชาชโนสโพ อาคูปจสิโขเจวติมพรุสุยวัชสาเอเตจัญเยจราชาโนคันธภาสหราชุพี โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐคูนภาสานาคาวิสาลาทหตัญจกากัมพรัสสตลาอาคูปายคาสหายาติภิยมุนาสตารถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโคสุภาคาสมิติงวนัง เยนะราคาเชสาสาหรันติ ทิพาทิชาจักขุวิสุทธจักขู วิหายสาเตวนมัชฌปตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตถานาครานามาสิสุปันนโตเขมกากาสิพุโต สันหาหิวาจาหิอุปหายันตานาคาสุปันนาสรณมังตังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะ ทมุทังอสุราสิตาภารโตวสเวเสเตอิทิมันโตยัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิติสุจิติจะมหานาโทสมุจิสหสตัญจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาทนหิตวาพลิงเสนังราหุพัทมุปาคมุงธมโยธานิพัทันเตภิกุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยรถาขมุงวรุณาวรุณาเทวา โจโมจะยสสาสหะเมตตากรุณากายกาอาคูเวคานาสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเวทานัสสาสะยสสิโนทเสเตทัสทากายาสเพนันนตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง เวนทุจเทวาสาลีจะอัสมาถะชุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมคูปรกิตาจุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปรกิตา นักขัตตานิปุรกิตวาอาคูมันทวะลาหกาวสุนังวสุโวเสโทสสโกปะคปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสเพนันนตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสสิโนโมรมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อาคูคูเทวาสหะ ชลมัคคิสิริขาลิวะอริตกาจโรชาจะอุมาบุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอุนิชกาสุริยรุจิราอาคูอาคู วาสวะเนสิโน ทสิเตทัสทากายาสเพนันตมานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสสิโนโมรมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสมานามหาสมนามสุสามนุสุตตมา ทักขิปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหรโยเทวะ เยโลหิต ตวาสิโนปรคะมหาปรคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูวิคานิสาสหะโอคาตะไคหาปโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสถามตาหาราคชามิสกาจัยสัสสิโนฐานะยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังเขมิตาสุติยายามากันทกาจะยสัสสิโน สัมหิตกาลามเสถาชุติมานาจะอาสวานิมารติโนอาคู อาถาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ทัสเสเตเทวนิกายาสเพนานัตวันนิโนนามันวะเยนะอคันจุงเยจินเยทิสิสาสหะปวุตจานมัคขีลังโอตตินนมัสสาวลัง ทักขีโมขตรังนาคัง จันทังวะอสิตาติตังสภามาปรมโตจะพุตตาอิทิมัตโตสหะ จันนังกุมารโรติโสจะโสภคาสมิติงวนังสหัสพัมมโลกานังมหา พัมมาพิติถติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถะอิสราอาคูป ปเจก วสวัตติโน เตสัจจะมัจจตุอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันติสินธิเทเวสภามกิมาราเสนะอภิกามิปันสะกันหสะมันทิยังเอถาคันตถาพันธะราเคนะพันธมุทโวสมันตาปริวาเรถมาโวมุจิตะโกจินัง อิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตละมหาจะสลังกตวานเประวังยถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุปทาวตติ สังกุโทอาสายังวเส ตัญจะสพังอภิญญายะววิขิตวานะจักขุมาตโตอเมตยิสถาสาวเกสัตเนละเตเทนาราเสนาอภิกันตาเตวชานาถภิกโวเจจะอาตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนัง วิตาราเคหิปกามุง นิสังลมัมปิอัญชยุงตพิวิวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสาภุเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ แปด บทสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหารติ อิสิปตนิมิคทาเย ตะตะโขภควาปัจจวัคคีเย ภิกขุอามันเตสิ เทวเมภิกขเวอันตาปปชิเตนะนะ เสวิตพาโยจายังกามิสุกาสุขัน กายุโนโคหิโนคโมโปถุชนิโกอนาลิโยอนัตตสันหิโต โยจายังอัฏฐ กิลมัฏฐายุโนโคทุโขอนาลิโยอนัตตสันหิโต เอเตเตภิกขเวอุโภอันเต อุป อนุกัปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปัสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กตมาจสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปัสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อายเมวะอริโยอัตถังคิโกมะโคสยติตังสมาธิติสมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปัสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิตังโคปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจันติทาติปิทุกขะชราปิทุกขะมรณยัมปิทุกขังโทกปริเทวะทุกขะ โทมนัสสุปยาสาปิทุกขะอปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิฉัง นะละพันติตัมปิทุกขังสังกิตเตนะปัจจุปทานขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภะ วิกานันทิราคสะขตระตตรา พินันทินิเสยติทังกามตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตัณหายะเอเสสาวิหาระนิโรโธจาโคปฏิ นิสักโค หติอนาลโยอิตังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอทังคิโกมัคโคเสยติทังสมาธิติสมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิตังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปริตังทุกขังอริยสัจจันติปริญเยยันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปริตังทุกขังอริยสัจจันปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิตังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตพันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโคปนิตังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหินันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังทุกขนิโรโธอริยสัจจังเม ภิกขเวปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโคปนิตังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาทพันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโคปนิตังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติ สัจจิกตันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโคปนิตังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโคปนิตังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ยาวกิวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวัฏสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมะละเกสพามะเกสสนภามณิยาปชายาสเทวมนุสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยะโตจะโคเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวัฏสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาละเกสภามะเกสสนภามณิยาปชายะอเทวามนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปะนะเมทัสสนังอุทปาทิอุกปาเววิมุตติอายะมันติมาชาตินติฐานิอุปภโวติอิทิมะโวจะภควาอัตตมานาปวัคคียาภิกขุภควันโตอา ภาสิตังอภินันทุอายันสมินจะปะนะเวยกะละนัสมิงพัญญามานิอัญญมโตโกทัญญสวิชรตังวิตมะลัง ธรรมจักขุงอุท อุทปาทิยังกินจิสมุทธัมมัง สัพพันตังนิโรธธัมมันติปวัติเตจะภควตาธัมมะ จะเกกุมภาเทวสัทธมุนุสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณเสียงอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปติวัติยังสัมมเนนวาพมเนนวาเทเวนวามาเลนวามามุนาวาเกนจิวาโลกัสมินติกุมภานังเทวานังสตังสุตวา จตุมาริหาราชิกาเทวสัทธมุนุสาเวสุงจตุมหาราชิกานังเทวานังสตังสุตวา ตาวติงสาเทวสัทธมุนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสตังสุตวายามาเทวสัทธมุนุสาเวสุงยามานังเทวานังสตังสุตวาตุสิตาเทวสัทธมุนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสตังสุตวานิมารติเทวสัทธมุนุสาเวสุง นิมารตินังเทวานังสตังสุตวา ปรินิมิตสวัตตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงปรินิมิตสวัตตีนังเทวานังสตังสุตวา พมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงพมกายิกานังเทวานังสตังสุตวา เอตัมภควาปาราณสียังอิสิปตเนมิคายิอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยังสมณีนวาพมณีนวาเทเวนวามาเลนวาพมุนาวาเกนิจิกวาโลกัสมินติอิติหาเตนะขเนนะ เตนะมุหุเตนะยาวะพมโลกาสัตตุอปคันชิอายันตัสสะหสีโลกธาตุสัง กัมปิสัมปะกัมปิสัมปเวทิอปมาโนจโอลาส โลโอปาโสโลกีปตุลโหสิอติกัมมิวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโคภวาอุทานังอุ ทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกทัญโยอัญญาสิวัตโพโยกันทัญโยติอิติหิหังอายสมันโตโกทัญญัสสะอัญญาโกทัญโย เตตวานามังอโหสีติ เก้า พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สิบ ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ สิบเอ็ด สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิตังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคลาอิสสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขิเนโยอัญชลีกเนโยอนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสาติ สิบสาม พระคาถาชินบัญชร ชยาสนาคตาพุทธาเชตวามาลังสวาหานังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัฏฐวิสตินายกาสพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสราทิเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมเสปริโยจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรอัทเยมีอนุรุโธสาริปุตโตจทักขินี โกทัญโยปฏิภาคัสมิงโมคลาโนจวามะเกทักขินีสามณีไมหังอาภุ สุงอนันทลาหุลากัสสโปจะมหานาโมอาภาสุงวาสโสตะเก เกสโตปฏิภาคัสมิงสุริโยวปะพังกโรนิสิโนสิริสัมปันโนโสภิโตปุนิปุงขโวกุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตตวัฏโกโตไมหังวาทนีนิจังปฏิฐาสิคุณากโรปุโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสิเวลีเทลาปจะอิเมชาตานาลเทติลกามะมะเกสาสิติมหาเทราชิ วิชิตาชินะสาวกาเอตาสิติมหาเทราชิตะวันโตชิโนรสาจรันตาสีละเตเชนะอังขมังเกสุสันติตา ตะละนังปุระโตอาสิทักขินีเมตสุตกัง ทัชคังอะ ปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกัง ขันธโมระ ปริตัญจะอาตานาติยะสุตกัง อากาเสธนะจังอาสิเสสาปกาลสันทิตา ชินานา นาวละสังยุตตาตกปกาลลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตา พาหิระชัตตุปัทวาอิเสสาวินยังยันตุอานันตชิเนนะเตชะสาวสะโตเมสกิจเจนะตถาสัมพุทธปัจฉเร ชินะปัจฉระมัชฌิมหิวิหารันตังมหิตะเล ตถาปเรนตุมังสพเพเมเตมหาปุริสาสภาอิเจวะสุขุ วะมันโตสุขโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธมานุภาวะปาริโตจรามิชินะปัจฉเรติ สิบสี่ บทสวดพาหุงมหากา <coughs> พาหุงสหัสมปินิมิตสาวุธันตังคีมีขลังอุทิตโคลัสเสนมาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาปวันตุเตชะยมังคลานิ มาลาติเลกมปิยุทธิสสะภรติงโครัมปนาวมหิขัตตขัตตยขังขันติสุทันมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาปวันตุเตชะยมังคลานิ นาลาคิลิงกชวลังอติอัตภูตังทาวะกิจักกมัจจติงวสุธารุนันตังเมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวัตุเตชะมังคลานิ อุคิตขัดขมหิหัตตสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปิทังคุลิมาระวันตังอิทิปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาวัตุเตชะมังคลานิ กัตวานะกัตถมุทลังอิวคัพพินิยาจินจายทุวัฏจนังชยกายมัจเสสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวัตุเตชะมังคลานิ สัจจังวิหาย มัติสัจจ กวะ ทะเกตุงวาทาปิโลปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาปตุเตชะมังคลานินันโทปนันทิพุชขังวิพุตังมหิทิงปุตตินเทระพุชเคนะสมาปยันโตอิทูปสิกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาปตุเตชะมังคลานิ ทุกขาหถิทิพุชเคนะสุทัตถหัตถังพรหมังสุวิทุชุติมิทิปกาทิทานังญาณาคเทมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาปตุเตชะมังคลานิ เอตาปิพุทธจมังคละอัตถาคายโยวาจโนทิเลทิเนสารเตมบันติอิตวานาเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคเมยนะโรสปัญโยมหากรุณิโกนาทุหิตายาสัพพปานีนังปุเรนตวาสัพพังปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังยยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราทิสปันลังเจสีเสปะวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคัปปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังสภามจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานังกตวานะลพันตเถปทักขิเนภวันตุสาภมังคลังนะคันตุสาปเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาตุทิปวันตุเตภวันตุสาภมังคลังนะคันตุสาปเทวตาสัพพ ธรรมานุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเตภวันตุสาภมังคลังนะคันตุสาปเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเต สิบห้า ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมาธานินะภวันตุภูชิตาโสทิงกรนเตถะวิหารละมันทะเลเทลาจะมัชฌานาวกาจะภิกขโวสรามิกาธานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสามิคามาจะอิสราสปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตจลาพุทธาเยปิจะ อันทสัมภวา สังเสชชาตาอปะโวปปาลิกา ยินยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิทุขสากโรตุสังขยัง ธาตุจิลังสตังธัมโมธัมมัทราจะบุคลาสังโฆหุนตุสมโควะอันถายะจะ นิตายะจะ อัมเหระคันตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโนวุทิงสัมปาปุเยยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปัสสนาหุนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน ธรรมาทารังปเวชันโตกาลิเทโวปวัสตุ วุธิภาวายาสัตตานังสมิทิงเนตุเมทนิง มิตาเปตาจะอาจารชังนิจังระคันติปุตตกัง เอวังธัมไมจรานาราชาโน ปะชังระคันตุสัพพทา สิบหก เทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมหิหิสัพพทังบุญญสัมปทังสัพเพเทวา นุโมทันตุสัพพสัมปติเสติยาทานังทัทันตุสัทธายะ ทิลังละคันตุสัพพทาภวานา พิระตาหุนตุคาชันตุเทวตาคตา สิบเจ็ด สุมังคลคาถา หุนตุสัพพังสุมังคลังละคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทิหุนตุนิรันตรังหุนตุสัพพังสุมังคลังละคันตุสัพพเทวตา สัพพธรรมานุภาเวนะโสทิหุนตุนิรันตรังหุนตุสัพพังสุมังคลังละคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทิหุนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวด มนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้ส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองในที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนากับครอบครัว ยอดเศรษฐีทุกท่าน สาธุ